พากิริ้วหน่อยกิริ้วหน่อย
อะไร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 เกิดอะไรขึ้น
กูทำอะไรไม่ถูกแล้วปวดหัวกันจอยเนี่ย
ทำไมอะเละเทะไปหมดแล้วเหรอ
กระโจกกระเดกดูเขาอยู่คนเดียวเขาก็แบบมีสมาธิใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้พอมีกล้องด้วย
ไม่แต่หนูว่าเป็นอย่างนี้แหละ
ทีหลังไปทำนอกบ้านนะคะ
ใช่หนูทำนอกบ้านแล้วเหรอเนี่ยไอ้หนูทำคนเดียวได้ไหมหนูกดดัน
ได้ ตอนนี้ตากล้องนี่ขออนุญาตเมานะ
ทำไม
ถ่ายไปด้วยนะอมยิ้มไปด้วยกับจอยตลอดเลยผมรู้ทุกคนเนี่ย
เป็นยังไง
อยู่ใกล้ๆจอยจะต้องรักจอย
อุ้ยตายแล้ว
เออ
จริงๆเฮ้ยเปลี่ยนเป็นเลยเนี่ย
นี่คุณดื่มน้ำอะไรอยู่คะ
ต้องดื่มน้ำสุขภาพแบบนี้ หมดแก้วไปเลยเพื่อจอยแต่เอ๊ะแต่มันไม่ค่อยขมนะ
พอพี่จอยทำมันเลยหวานหรือเปล่าคะเฮ้ย
ไม่ค่ะเราอายุเยอะขึ้นแล้วทานผมได้มากขึ้นค่ะ
พูดเราอายุเยอะขึ้นเลยทานขมได้มากขึ้นค่ะ
อันนี้คุณแม่เหรอครับแม่สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่อยู่กับจอย
เป็นยังไง
ละครน่ะพี่นั่งกินข้าวกับจอยทุกวัน
คุณเล่นเรื่องอะไรด้วยกันครับ
ผมเล่น2 เรื่องครับ
คุณจอยงงอยู่นะคะตอนนี้
เราเล่นด้วยกันเรื่องเดียวคุณจะถามอีก
แล้วอีกเรื่อง
ได้แดงค่ะ แค่นี้นะกูกลับแล้ว
ลืมสิ้นลืมสิ้น
อีกริกไอ้เขียวกับข้าวกูเสร็จหรือยัง
เฮ้ย
อุ้ยนี่เข้าทางพี่เลย
ดีค่ะ
คุยเรื่องเก่ากินของขมดูนมสาวหน่อย พอมีกินของขมนี่ใช่เลยเอายังไงเดี๋ยวพี่โกนหนวด
นี่ เดี๋ยวอุ้ย